ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันอีกเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านทั้งท่านที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาดูดวง random กันนะครับ ในหัวข้อที่ว่าความโชคดีที่จะทำให้คุณใจฟูมากๆภายใน สาม เดือนนี้ เออคุณจะมีโชคดีอะไรภายใน สาม เดือนนี้ที่จะทำให้คุณใจฟูมากๆนะครับผมจะใช้ไพ่ทาโร่สองสำรับในการดูเพื่อความแม่นยำสูงสุดนะครับ ให้ไพ่สองสำรับส่งเสริมพลังงานซึ่งกันและกัน คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ ผมใช้ไพ่สองสำรับเพื่อเสริมกำลังซึ่งกันและกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะ ทำใจสบายๆนะครับ นึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ นึกถึงพระคุณบิดามารดา หรือจะทำใจโล่งๆว่างๆก็ได้เช่นกันนะครับทำใจสบายๆนะครับ นึกถึงความโชคดี นึกถึงสิ่งดีๆ สิ่งที่อยากได้ สิ่งที่อยากให้เกิด นึกถึงแต่สิ่งดีๆเอาไว้นะครับ ไพ่ใบแรกที่คุณได้วันนี้ ใบแรกก็คือ โอ้โห The Tower Tower มาใบแรกคุณไม่ต้องกลัวนะครับ ใบนี้ใบเดียวดูน่ากังวลสักหน่อย แต่ว่าผมจะเปิดใบขยายถัดๆไปเพื่อดูว่า The Tower ที่หมายถึงความปุบปับฉับพลันกระทันหันนี้จะบอกว่าเรื่องอะไรยังไงก็แล้วแต่ผมยังเชื่อมั่นว่าจะเป็นข่าวดีนะครับ จากจากเซนส์ของผมแล้วก็จากประสบการณ์การดูดวง คุณไม่ต้องไปกลัวไพ่ใบเดียวนะครับนะ การเสี่ยงทายไพ่ใบเดียวบางทีมันสะดวกรวดเร็ว แต่ถ้าเราอยากได้ความหมายที่ละเอียดเราก็ต้องดูไพ่ขยายใบอื่นๆนะครับ คุณไม่ต้องกลัวใบแรกนะครับ นี่ไง ไม่ต้องกลัว Tower ละ รู้ละแปดเหรียญ Eight of Pentacles ความก้าวหน้าที่ดีนะ ความหมายที่หนึ่งและความหมายที่สองถ้าตีเป็นการเงินหมายถึงการเงินที่เจริญรุ่งเรืองได้ด้วย รายได้เข้าเออเงินปังนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำงานกิจการใดก็แล้วแต่รายรับดีมาก เรียกว่าเงินหมุนเวียนดีมากแปดเหรียญเป็นความก้าวหน้า ผมรู้ละ แปดเหรียญมาขยาย Tower นะ การเงินคุณจะดีขึ้นอย่างปุบปับฉับพลันทันใจอ้าวทำนายให้ตามหน้าไพ่เลยบางคนบางคนอาจจะแย้งว่าเอ้ยมันจะดีปุบปับได้ยังไง บางทีมันก็อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าดีชั่วข้ามคืน แต่มันจะค่อยๆดีขึ้น หรือดีเกินคาดยกตัวอย่างเช่น บางท่านอาจจะคิดว่าโอ้ยอาจจะต้องรอเป็นปีกว่าที่จะลืมตาอ้าปากได้ คุณอาจจะลืมตาอ้าปากได้ภายในสามเดือนนี้ตามหัวข้อเลยนะ หรือบางท่านโชคดีกว่านั้นได้เร็วกว่านั้นก็มีนะครับ เดี๋ยวมาดูใบขยายต่อๆไปกันนะครับ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจจากสองใบแรก แต่มีแปดเหรียญมาทิศทางดีแน่นอนเอาจริงๆแปดเหรียญนี่คือร่ำรวยได้เลยนะ อย่าได้ประมาทกับไพ่แปดเหรียญร่ำรวยได้เลยนะครับ คุณไม่ต้องกลัว Tower นี่ไง justice ความยุติธรรม คุณทำสิ่งใดไว้คุณจะได้ความยุติธรรมในผลประกอบการใดๆก็แล้วแต่ทำดีได้ดีว่าง่ายๆทำดีได้ดีทำสิ่งใดไว้ก็จะได้สิ่งนั้นได้ผลตอบแทนที่คู่ควร แต่อันนี้ก็ต้องขออนุญาตเตือนตามตรงนะ ถ้าคุณเคยทำความผิดพลาดไว้หรือทำสิ่งไม่ดีใดๆไว้ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็แล้วแต่คุณก็ต้องได้รับผลนั้นเช่นกันนะครับ ใบนี้นะไพ่ตาช่างอา justice นี่ความยุติธรรมทำดีได้ดี แต่ถ้าทำผิดพลาดไว้ก็ต้องรับผลเช่นกันนะครับ ประมาณนี้เลยแล้วก็ไปกันต่อนะ อืม ความโชคดีที่จะทำให้คุณใจฟูภายใน สาม เดือนนี้ทำใจสบายๆนะครับ โอ้โหสี่ดาบบ่งบอกถึงคุณอาจจะเหนื่อยเกินไป อาจจะต้องการพักผ่อนบ้างทั้งกายทั้งใจแบบนี้คุณไม่ต้องกลัวสี่ดาบนะครับ ใบนี้ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมาย ถ้าคุณมีโอกาสคุณลองหาเวลาพักผ่อน ชีวิตอาจจะผ่อนคลายมากขึ้น พอร่างกายจิตใจผ่อนคลาย สติมาปัญญาเกิดความคิดก็จะโลดแล่น อาจจะคิดอะไรออกได้ดีๆได้นะครับ บางทีคิดเท่าไหร่คิดไม่ออกสักที พอได้พักผ่อนสักหน่อยอ้าคิดออกคิดได้แบบนี้เป็นไปได้นะครับ ลองดูนะ โอ้ เก้าไม้เท้า Nine of Wands ผมรู้ละ คุณมีงานหนักภาระหนัก แต่ว่าคุณไม่ต้องกังวล คำว่าเก้าไม้เท้าเนี่ยเป็นตัวแทนของภาระที่จะนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าแน่นอน จากประสบการณ์การดูไพ่ของผม เชื่อมั่นว่าไอ้เก้าไม้เท้าเนี่ยจะเป็นความเหนื่อยที่เหนื่อยดี ไม่ใช่เหนื่อยยากนะครับ เหนื่อยก่อนแล้วจะดี เหงื่อไม่ออกไม่ได้เงินอะไรแบบนี้ต้องทำด้วยตัวเองนะครับ โชคลาภไม่ค่อยมีแต่การงานจะเด่นมักจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบต่อไปกันซิว่าจะตรงตามที่ผมคาดคะเนไว้หรือไม่นะครับ จากประสบการณ์เลยนะ นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำบอกแล้วเหนื่อยแล้วดี Tower เอ่ยอะไรเอ่ยสี่ดาบเก้าไม้เท้าคุณไม่ต้องกลัวแล้วนะสามถ้วยออกมา Three of Cups ความเฉลิมฉลองยินดีมาแล้วสามถ้วยรับไว้เลยเนี่ยเห็นเห็นผู้คนเฉลิมฉลองยินดียกถ้วยชูมือชัยโยกันเห็นไหมครับสามถ้วยคือความยินดีนะตามความหมายไพ่ทาโร่สากล original เลยคุณอย่าไปตีความว่าสามเศร้าอะไรไปฟังมาจากไหนไม่เอาสามถ้วยคือความยินดีนะการเฉลิมฉลองนั่นแปลว่าถ้าคุณเหนื่อยมานะเหนื่อยหนักทำการใดก็แล้วแต่ท้ออกท้อใจมาคุณจะประสบความสำเร็จมีความยินดีเกิดขึ้นภายในสามเดือนนี้จะมากจะน้อยแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านเอามาคอยดูกันนะครับ ยินดีล่วงหน้าสามถ้วยมาขนาดนี้แล้วนะคุณไม่ต้องกลัวใบแรกๆแล้วผมบอกแล้ว ขอให้เชื่อมั่นจากหน้าไพ่ได้เลยนะครับบวกประสบการณ์ของผมเข้าไปอีกนิดหน่อยอ่าแต่เอาหน้าไพ่เป็นหลักนะ โอเคนะไปกันต่อครับ นี่สามเหรียญมีสามถ้วยแล้วก็มีสามเหรียญกิจการการติดต่อประสานงานใดๆการคิดเริ่มต้นลงทุนกิจการเล็กๆเป็นของตัวเองหรือแม้แต่การพบปะผู้คนเพื่อส่งเสริม connection ดีเยี่ยมภายในสามเดือนนี้ผมทำนายจากหน้าไพ่นะสามเหรียญสามถ้วยนี้คุณมีโอกาสได้สังคมใหม่มิตรใหม่ connection ใหม่ๆแบบนี้แม้แต่บางท่านคิดเปลี่ยนงานคุณจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมอ้าวลองดูมารอดูกันนะเออ แต่จะได้มากได้น้อยแต่ละท่านย่อมต่างกันไปในบริบทของชีวิตนะครับบางท่านภาระมากบางท่านภาระน้อยบางท่านสุขสบายอยู่แล้วอะไรแบบนี้บางท่านไม่มีต้นทุนบางท่านมีบุญเก่ามีต้นทุนเก่าอันนี้ก็เทียบกันไม่ได้ต่างคนต่างใช้ชีวิตไปแต่โดยตามดวงชะตาดวงรวมแบบนี้ดีขึ้นแน่นอนอ้าว ที่ลำบากจะสบายที่สบายจะสบายยิ่งขึ้นเออนั่นไงสบายยิ่งขึ้นพูดไม่ทันขาดคำเจ็ดถ้วย Seven of Cups ออกมาเลยคุณจะมีตัวเลือกมากขึ้นมีทางเลือกมากขึ้นมีทางไปมากขึ้นบางท่านที่ท้อใจกังวลใจว่าหลังใกล้จะชนฝาแล้วไม่รู้จะไปทางไหนดีคุณจะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินหรือแม้แต่เรื่องความสัมพันธ์ไม่ว่าคุณจะกลุ้มอกกลุ้มใจเรื่องใดก็แล้วแต่คุณจะมีทางเลือกเข้ามามีโอกาสดีๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่มาตามวาระตามเวลาโดยธรรมชาติหรือโอกาสที่มีใครมาหยิบยื่นให้ก็แล้วแต่ลองดูนะครับ โอกาสใหม่ๆสิ่งดีๆกำลังมาเลือกดีๆกันแล้วกันนะครับเพราะบางอย่างถ้าเลือกผิดชีวิตก็เปลี่ยนได้แต่ผมเชื่อมั่นว่า จากไพ่สามถ้วยสามเหรียญมายังเจ็ดถ้วยนี้คุณจะเลือกได้อย่างถูกต้องนะคุณจะมีสติปัญญาที่ดีนะครับแล้วก็สามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องผมเชื่ออย่างนั้นมาดูกันต่อนะครับแล้วก็ นี่ไง The Lovers ไม่ธรรมดา The Lovers ออกมาไม่ได้หมายความเฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือเนื้อคู่มีคนมาจีบอะไรอย่างเดียวใบนี้ตีความว่าคุณจะเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่งเป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อเรียกว่าไปไหนมาไหนมีแต่ความสะดวกสบายสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพบปะผู้คนก็จะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีเป็นส่วนใหญ่นะครับเรียกว่าถ้าคุณเจอคนปกติที่มีอัธยาศัยใจคอเป็นมิตรไมตรีดีคุณจะเป็นที่รักของผู้คนและจะโดดเด่นยิ่งขึ้นถ้าคุณทำงานที่ต้องพบปะติดต่อประสานงานกับผู้คนอยู่แล้วคุณจะได้รับความเมตตาเอ็นดูจากคนที่เกี่ยวข้องเจ้านายเอ็นดูลูกค้ารักใคร่เอ็นดูเมตตาลูกค้ามาเพิ่มบอกกันปากต่อปากว่าคุณเก่งยังไงดียังไงนะครับคุณจะได้รับการสรรเสริญยกย่องอะไรประมาณนี้มีชื่อเสียงขจรกระจายมากขึ้นเป็นที่รักมากขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปประมาณนี้ในแง่ของการงานการใช้ชีวิตส่วนคุณที่คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์อยู่ The Lovers นี่ก็ตรงตัวเลยนะมีคนมารักมาชอบมีคนมาจีบแน่นอนมากกว่าหนึ่งคนด้วยอ่า The Lovers นี่ยังไม่ใช่เนื้อคู่ชนิดที่ว่าจะมาครองคู่กันปุบปับ The Lovers คือคนจะเข้ามารักมาชอบอะไรแบบนี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งโดดเด่นที่มากกว่าหนึ่งคนคุณจะต้องเลือกสอดคล้องกับใบเมื่อกี้เลยเจ็ดถ้วยนะการมีตัวเลือกเข้ามามีโอกาสดีๆทั้งการงานการเงินและความรักความสัมพันธ์ที่แน่ๆขอให้สบายใจว่าคุณจะเป็นที่รักของทุกแทบจะทุกคนอย่างแน่นอนนะครับนะเป็นที่รักของมนุษย์เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตาว่ากันตามความเชื่อประมาณนี้ไปกันต่อ หน้าไพ่สวยงามขึ้นเรื่อยๆนะครับนะพลังงานดีขึ้นเรื่อยๆบอกแล้วไม่ต้องกลัว Tower ไม่ต้องกลัวสี่ดาบตอนแรกนะเก้าไม้เท้าก็ไม่ต้องกลัว ไพ่ใบแรกๆอาจจะเท้าความถึงที่มาที่ไปที่สิ่งที่คุณเคยเจอมาแบบนี้นะครับมันจะคลี่คลายได้แน่นอนนะ ถ้าไพ่บางอย่างที่น่ากลัวอย่าง Tower อย่างเงี้ยแต่มีไพ่ดีประกบมีไพ่ดีขยาย แปลว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันเออประมาณนี้เลยนะ โอ้โหหนึ่งดาบ คิดสิ่งใดตั้งใจสิ่งใดหวังสิ่งใดไว้ลงมือเลยนะครับอย่าช้านะไพ่ดาบโดยปกติเป็นความหมายของอุปสรรคแต่หนึ่งดาบเป็นข้อยกเว้นหนึ่งดาบคือความตั้งใจจริงมุ่งมั่นแล้วก็เป็นความเฉียบแหลมแหลมคมอันพร้อมที่จะไปสู่ความสำเร็จแบบนี้ตั้งใจสิ่งใดไว้รีบลงมือทำตามแผนได้เลยอย่าให้ช้าไปกว่านี้หนึ่งดาบออกมาบอกว่าช่วงเวลานี้เป็นต้นไปโดยประมาณภายในสามเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากสำหรับการลงมือทำสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ย้ำนะครับดวงดีแล้วต้องลงมือทำด้วยเราดูดวงเราไม่งมงายเราไม่นั่งรอดวงดวงดีแล้วเราต้องลงมือทำด้วยตัวเองด้วยนะครับคิดดีทำดีได้ดีแน่นอนตั้งใจอะไรไว้ลงมือเลยนะหนึ่งดาบมาบอกแล้วสิ่งที่คุณตั้งใจมีโอกาสได้สูงมากเอ้าไปดูกันต่อ เปิดกันสดๆโอ้โห สามไม้เท้า ความก้าวหน้ามาแล้วโอกาสที่คุณมองไว้นะครับวิสัยทัศน์ของคุณจะส่งเสริมให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าได้อย่างดีสิ่งใดที่คุณคาดคะเนไว้ไม่ว่าจะด้วยประสบการณ์ความรู้ความสามารถสติปัญญาหรือแม้แต่การดูดวงการพยากรณ์ใดๆก็แล้วแต่มีโอกาสแม่นยำสูงมีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากสิ่งใดที่คาดคะเนไว้มีโอกาสเป็นไปตามเป้านะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนค้าคนขายทำธุรกิจหรือทำงานใดก็แล้วแต่สิ่งที่คุณหวังไว้มีโอกาสเป็นไปตามเป้าหมายเลยนะครับและงานต่างประเทศก็โดดเด่นนะงานทางไกลข่าวดีจากต่างประเทศอะไรแบบนี้หากคุณมี plan ติดต่อต่างประเทศมี plan เดินทางไม่ว่าจะไปทำงานหรือท่องเที่ยวใดๆก็แล้วแต่การเดินทางนั้นจะนำโชคดีมาให้คุณด้วยอ้าวรับไว้เลยนะ ดีงามมากๆวันนี้ไปดูกันต่อนะครับ โอ้โห The High Priestess ส่งเสริม The Lovers เมื่อกี้นะ The High Priestess ออกมาหนุนดวงให้มันโชคดีขึ้นไปเป็นสองเท่าทวีคูณว่านอกจากคุณจะเป็นที่รักของคนที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วตัวคุณมีเสน่ห์ล้นเหลือเลยนะครับเสน่ห์ในที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องหล่อสวยเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างเดียวเสน่ห์นี้หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่หลอมรวมเป็นตัวคุณกิริยามารยาทการพูดจานิสัยใจคอการวางตัวรอยยิ้มเสียงหัวเราะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตัวคุณเป็นเสน่ห์ที่ดีมากและเสน่ห์ในเวลานี้ดียังไงมันดีหลายเรื่องเลยเวลาเรามีเสน่ห์เนี่ยออร่ามันจะออกคนจะห้อมล้อมคนจะรุมรักรุมชอบรุมรักรุมชอบไม่ได้แปลว่ามารุมจีบเป็นคนรักอย่างเดียวแต่หมายความว่าผู้คนจะสนับสนุนส่งเสริมคุณเหมือนคนที่มีเมตตาบารมีนะมีเรียกว่าเมตตามหานิยมแบบนี้ทำมาค้าขายก็ขึ้นลูกค้ารักชอบลูกค้าเอ็นดูลูกค้าเมตตาอยากมาอุดหนุนบ่อยๆคนทำงานประจำเจ้านายก็เอ็นดูเมตตา ให้ความยุติธรรมแบบนี้ไม่ว่าคุณจะทำกิจการงานใดก็แล้วแต่ในเรื่องการงานเสน่ห์ส่งเสริมให้คุณก้าวหน้าส่วนในเรื่องความรักไม่ต้องสงสัยทั้ง The Lover ทั้ง High Priestess คู่กันอภิมหาเสน่ห์สองเท่าทวีคูณคุณจะเป็นที่รักของใครๆก็แล้วแต่นะที่ได้พบเห็นคุณเรียกว่ามีโอกาสที่เจอคุณแล้วจะปิ๊งได้ทันทีเลยนะครับถึงกับตะลึงงันจังงังหลงเสน่ห์คุณได้ทันทีเลยนะครับใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์นะครับเอาเสน่ห์ไปใช้ในเรื่องดีๆแล้วมันจะเกิดประโยชน์มากมายมหาศาลเลยลองดูได้ครับแล้วก็ ใบต่อไป โอ้ห้าดาบ Five of Swords ห้าดาบใบนี้ก็เป็นไพ่มิดีมิร้ายของไพ่ดาบคุณไม่ต้องกลัวห้าดาบใบเดียวมันอาจจะดูเหมือนท้อแท้แต่จริงๆแล้วความหมายลึกๆของใบนี้เขามาบอกให้คุณสบายใจว่าปัญหาใดๆอุปสรรคใดๆหรือแม้แต่คนที่ไม่ลงรอยกันคนที่ไม่ถูกกันศัตรูลับๆหรือใครก็แล้วแต่ที่ไม่ชอบคุณอยู่ปัญหาใดๆนะไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลหรือไม่อะไรก็ตามที่เป็นปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวบุคคลจะล่าถอยไปเองพ้นไปเองอุปสรรคหายไปเองอยู่ดีๆปัญหาก็ถูกคลี่คลายแบบนี้สบายใจได้เลยนะครับปัญหาถูกคลี่คลายไปโดยอัตโนมัติโดยกาลเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่บุคคลที่ไม่ลงรอยกันอาจจะกลับมาคืนดีเป็นมิตรหรือถ้าไม่กลับมาคืนดีก็คือออกไปจากชีวิตคุณซะอย่างนั้นแบบนี้อ่ะอยู่ๆก็ล่าถอยไปเองประมาณนี้นะขอให้สบายใจได้เลยแล้วก็ อืม ใบต่อมาคืออะไรขอให้ไพ่ขยายความอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห แม่นยำแน่นอนอาสอดคล้องกับที่พูดไปแล้วเมื่อกี้เพิ่งพูดไปไม่ทันขาดคำเกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์ The Lovers High Priestess The Star ออกมาตอกย้ำการันตีโชค สองสาม ชั้นแล้วเนี่ย ชื่อเสียงกำลังมาครับคุณครับอ่าอย่างแรกก่อนนะก่อนที่ชื่อเสียงจะมาถ้าคุณเคยมีปัญหาใดๆสิ่งใดเคยผิดพลาดต้องการได้รับการเยียวยาสิ่งนั้นจะได้ถูกแก้ไขเยียวยาให้กลับมาอยู่ในสภาพปกติได้รับการฟื้นฟูอ่ะความหมายที่หนึ่งส่วนความหมายในลำดับถัดมาคือชื่อเสียงที่จะตามมาความสรรเสริญเกียรติยศทั้งหลาย The Star มันตรงตัวอยู่แล้วนะครับความสว่างไสวชื่อเสียงเป็นที่รู้จักโดดเด่นคุณจะโดดเด่นในฝูงชนไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นดารานักแสดงเสมอไปความโดดเด่นนี้สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกอาชีพในทุกสังคมสังคมที่คุณอยู่นั่นแหละคุณจะมีความสามารถบางอย่างที่โดดเด่นขึ้นมาหรืออยู่ดีๆคุณอาจจะปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพลุกขึ้นมาทำหล่อทำสวยปรับเปลี่ยนวิธีการพูดหรือไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมมาทำให้คุณมีความสามารถมีความเก่งมากขึ้นทำให้คนรอบข้างทึ่งเซอร์ไพรส์ในตัวคุณและคุณก็จะโดดเด่นขึ้นมาเป็นที่รู้จักมากขึ้นไม่ว่าจะทำอาชีพใดๆคุณจะถูกเรียกหามากขึ้นเพราะมีคนต้องการตัวคุณอยากร่วมงานกับคุณอยากจ้างงานอยากรู้จักแม้แต่อยากพูดคุยได้เจอก็ดีใจแล้วแบบนี้พลังงาน The Star รับไว้เลยนะครับโอ้โหมหาเสน่ห์ชื่อเสียงกำลังมา การมีชื่อเสียงไม่ยากเดี๋ยวนี้แทบทุกคนเรามีสื่อในมือใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับจะโพสต์โซเชียลก็โพสต์แต่สิ่งดีๆอะไรแบบนี้ที่เป็นประโยชน์ที่มันสดชื่นนะเจริญตาเจริญใจดึงดูดสิ่งดีๆนะ คนเราคิดยังไงได้อย่างนั้นนะเออประมาณนี้เลยเชื่อไม่เชื่อลองดูได้นะครับลองสังเกตดูนะวันไหนที่อารมณ์ดีมันก็จะดึงดูดเรื่องดีๆทั้งวันแต่ถ้าวันไหนตื่นเช้ามาหดหู่มันก็จะหดหู่ทั้งวันเช่นกันคุณเลือกได้นะครับนะ โอเค โอ้โหสองถ้วย ใบนี้ไม่ต้องขยายความเยอะไพ่เนื้อคู่ความโชคดีที่จะทำให้คุณใจฟูภายในสามเดือนนี้พอการงานการเงินดีมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับเป็นที่รักเสน่ห์แรงดีไม่ดีได้คู่อ้าวคนโสดที่รอคอยคู่ปรารถนาอยากมีคู่คนโสดมีลุ้นนะครับมีโอกาสเจอคนดีๆนะครับมันมีสามเหรียญด้วยตอนแรกมันหมายความว่าคุณมีโอกาสเจอสังคมใหม่ๆแล้วมีโอกาสได้มิตรใหม่จากสังคมใหม่ๆเข้ามาสานสัมพันธ์จนพัฒนาเป็นคู่ครองได้ในอนาคตนี่กรณีคุณคนโสดที่ไม่มีใครเต็มที่กับชีวิตได้เลยคุณมีโอกาสได้คู่ได้แฟนส่วนคนที่มีแฟนแล้วมีโอกาสพัฒนาถึงขั้นวางแผนแต่งงานครองคู่ส่วนคนที่มีคู่แล้วอันนี้ต้องระวังนิดนึงยิ่งคุณมีคู่คุณจะมีเสน่ห์มากขึ้นอาจจะมีบุคคลที่สามพยายามแทรกแซงเข้ามาได้ไม่ต้องเครียดไม่ต้องหัวร้อนเราแนะนำตรงๆตามหน้าไพ่ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดคุณจะมีเสน่ห์มากขึ้นเป็นที่รู้จักเป็นที่สนใจมากขึ้นมีคนอยากเข้าหาถ้าคนโสดเต็มที่กับชีวิตได้เลยมีแฟนแน่นอนมีคู่แน่นอนส่วนคนมีคู่ระวังมีคนมาจีบเพิ่มขอให้มั่นคงกับคู่ของคุณจะได้ไม่เกิดปัญหานะครับประมาณนี้เลยทำนายตรงๆตามหน้าไพ่แต่ส่วนใหญ่เอาเป็นว่าดีก็แล้วกันถ้าเราไม่ได้มองเรื่องคู่รักชู้สาวอะไรสองถ้วยนี้เป็นไพ่ที่ส่งคุณประโยชน์ในเรื่องเมตตามหานิยมอีกใบก็ได้เช่นกันวันนี้มีทั้ง The Lover ทั้ง High Priestess ทั้ง The Star และสองถ้วยคุณจะเป็นดาวเด่นในสังคมเป็นที่รักของใครต่อใครเลยอ้าวประมาณนี้เลยถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องคู่ครองนะคุณจะเป็นที่รักของใครต่อใครรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อโชคดีมาแล้วรับไว้เลยนะมาดูกันต่อนะครับขออีกสักใบหนึ่งก่อนที่จะไปต่อสำรับที่สองเพื่อขยายความนะครับอืม โอ้โหหกดาบ Six of Swords ไพ่หกดาบนี้เป็นไพ่ดาบอีกหนึ่งใบที่เป็นข้อยกเว้นว่าความหมายไม่ได้ไปในทางอุปสรรคนะครับหกดาบนี่มันเป็นอุปสรรคเดียวคือระยะห่างทางไกลบางทีเป็นความสัมพันธ์ทางไกลการต้องเดินทางเยอะบางทีอาจจะทำให้เหนื่อยได้แต่ถ้ามองในแง่ดีหกดาบคือความก้าวหน้าจากทางไกลหรือเดินทางแล้วเกิดโชคลาภเกิดประโยชน์ในการเดินทางก็ได้เช่นกันข่าวดีจากทางไกลก็ได้เช่นกันนะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูสำรับที่สองกันต่อนะครับว่า สำรับที่สองอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมเราจะทำการ double check พลังงานกันนะครับตรวจสอบอความโชคดีเป็นสองเท่าดูซิว่าจะมีไพ่ใดออกมาสองรอบหรือไม่วันนี้เอออย่างที่เคยเกิดขึ้นในคลิปที่แล้วแล้วมานะครับความโชคดีบางทีก็เกิดได้ต่างกรรมต่างวาระนะครับโอ้โห พูดไม่ทันขาดคำเรื่องความโชคดีอันต่างกรรมต่างวาระราชินีเหรียญออกมาเลย Queen of Pentacles เตรียมตัวมั่งคั่ง ไม่ว่าคุณจะฐานะใดก็แล้วแต่ คนเราไม่อาจจะร่ำรวยล้นฟ้าได้ทุกคนนะครับ ไม่สามารถมีเท่ากับคนอื่น เราไม่ต้องมาเปรียบเทียบคนอื่นนะ เราดูที่ตัวเราเอง ถ้าคุณเคยขาดแคลนเคยลำบาก คุณจะลืมตาอ้าปากได้อย่างเร็วภายใน สาม เดือนนี้ อย่างน้อยที่สุดจะมีการหมุนเวียนฐานะการเงินจะดีขึ้น คนที่ฐานะดีอยู่แล้วจะดียิ่งขึ้นไปอีกประมาณนี้ ส่วนคนที่ร่ำรวยสุขสบายมั่งคั่งอยู่แล้ว คุณยิ่งรวยขึ้นไปอีก มีโอกาสที่จะเป็นเงินต่อเงินธุรกิจเฟื่องฟูอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ในทางสุจริตนะ ในทางสุจริตคุณจะมีโอกาสได้ถึงขั้นราชินีเหรียญไม่ธรรมดา ใบนี้ถ้าคุณผู้หญิงมาดูนะ คุณจะมีชีวิตที่ดีเลิศเลอ perfect ตามตรงตามตัวราชินีเหรียญเลยนะครับ perfect แล้วก็ได้รับความยกย่องให้เกียรติจากผู้คน ส่วนถ้าคุณผู้ชายมาดูใบนี้หยิบได้ราชินีเหรียญเป็นดวงนารีอุปถัมภ์เออ นารีอุปถัมภ์อย่าไปตีความว่าให้ผู้หญิงเลี้ยงนะไม่ใช่นะ อย่าเข้าใจผิดนะ นารีอุปถัมภ์คือเจอสุภาพสตรีที่โปรไฟล์ดีเข้ามาส่งเสริมชีวิต หนุนนำพากันไปเติบโตอะไรแบบนี้อ่าคุณก็มีดี เธอก็มีดีเข้ามาชักพากันไปสู่สิ่งดีๆ ผมขอรับด้วยแล้วกัน เออราชินีเหรียญออกมานารีอุปถัมภ์น่ารักพลังงานนี้นะครับ ประมาณนี้ต่อเลยนะอ่า พลังงานดีขึ้นเรื่อยๆ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวจะ double check กันดูซิว่าจะมีไพ่ใดออกมาสองรอบหรือไม่ โอ้สิบเหรียญสบายใจได้สิบเหรียญออกมา เมื่อกี้นี่ราชินีเหรียญตัวตนของบุคคลผู้มั่งคั่งสิบเหรียญออกมาการันตีอีกว่าอย่างน้อยที่สุดไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนก็แล้ว แต่คุณจะมีความมั่นคงมั่งคั่งมากขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีต้นทุนแค่ไหน คุณจะได้รับผลกำไรที่มากขึ้นโดยลำดับ ตามความขยันตามความซื่อสัตย์สุจริตด้วยนะครับ ย้ำว่าซื่อสัตย์สุจริตเราไม่แนะนำให้คุณไปทำอะไรเทาๆโดยเด็ดขาด เพราะมันอาจจะเห็นผลหอมหวานชั่วคราว แต่ระยะยาวจะเป็นทุกข์นะครับทำอะไรก็แล้วแต่อยากมีความสุขระยะยาวขอให้ซื่อสัตย์สุจริตเข้าไว้สิบเหรียญไพ่เศรษฐีคุณที่คาดหวังเรื่องการเงินใดๆรอคอยการเงินมีโอกาสได้ดังหวัง คุณที่มีทรัพย์มรดกขายไม่ได้สักทีบ้านรถที่ดินอะไรก็แล้วแต่ปู่ย่าตายายพ่อแม่ให้ไว้ ขายไม่ได้สักทีมีโอกาสขายมรดกได้ด้วยสิบเหรียญนี่ไม่ธรรมดา เงินเข้ามือแน่นอนภายในสามเดือนโดยประมาณนี้มีโอกาสใจฟูแน่นอนมาโอ้ยวันนี้การงานการเงินโดดเด่น ความสัมพันธ์ก็โดดเด่นเสน่ห์ก็โดดเด่น โอ้โห แทบไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วมั้งเนี่ย The Hierophant นะ The Hierophant ไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมา สอดคล้องกับตอนแรกที่ผมพูดไปแล้วว่าคุณมีเสน่ห์กับทั้งผู้คนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลูกรักจักรวาลรับไว้เลยนะครับ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เคารพครูบาอาจารย์นึกถึงเลยท่านคุณเคารพสิ่งใดอยู่เคารพท่านใดอยู่นึกถึงท่านได้เลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเมตตาคุณมากคุ้มครองคุณมากรับไว้เลยนะพลังงานดีๆใบนี้อ๋ออีกอย่างหนึ่ง Hierophant นี่นอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วถ้าจะตีความในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยใบนี้คือไพ่แต่งงานด้วยนะอย่าลืมนะครับความหมายที่สองถ้าคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีครองคู่หรือมีแฟนมานานแล้วคุณคิดจะแต่งงานแต่งได้เลยใบนี้ confirm สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยและความสัมพันธ์ดีอีกต่างหากประมาณนี้ไปกันต่อนะครับเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเอ้ยดีใจด้วยวันนี้พลังงานดีเกินคาดผมบอกแล้วคุณไม่ต้องกลัว Tower ใบแรก Tower เนี่ยถ้าไพ่ขยายดีนะอย่างเงี้ยนะแปลว่าได้ทันใจอ่าปุบปับฉับพลันทันใจสบายใจได้เลย หน้าไพ่บอกชัดเจน โอ้โหเก้าถ้วย อุดมสมบูรณ์ครับใบนี้มาแก้มยุ้ยเชียวเห็นไหมตรงตัวเลยไม่ต้องพูดเยอะใบนี้เก้าถ้วยมาอุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ตีความได้ในทุกมิติไม่ว่าคุณจะอาจจะน้ำหนักขึ้นอ่ากินอิ่มหนำสำราญมีชีวิตสุขสบายทรัพย์สินทางโลกแก้วแหวนเงินทองอาหารการกินครบครันบริบูรณ์ ทางในทางธรรมของคุณก็จะมีความอิ่มใจมากขึ้นด้วยเช่นกันอย่าลืม The Hierophant เมื่อกี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่คุณจะมีความสุขสมบูรณ์ทั้งทางโลกและทางธรรมเออรับไว้นะไปดูกันต่ออีกสัก หนึ่งถึงสอง ใบเดี๋ยวก็น่าจะได้ข้อสรุปแล้วล่ะจริงๆก็สรุปได้แล้วล่ะวันนี้จากหน้าไพ่ทั้งหมดนะการงานดีการเงินดีความสัมพันธ์มีโอกาสดีขึ้นเด่นตรงมหาเสน่ห์ ถ้าใช้เสน่ห์ในทางที่ถูกต้องคุณจะได้ทุกอย่างอ้าวตามวาสนาเลย ยิ่งตั้งใจดีซื่อสัตย์สุจริตยิ่งได้ผลดี โอ้โห มาแล้ว double check วันนี้ ดีใจด้วยเป็นอย่างมากมาแล้ววันนี้ The High Priestess The High Priestess ออกสองรอบสองสำรับ The High Priestess สองใบเสน่ห์สองเท่าเสน่ห์ทวีคูณรับไว้เลยนะครับไม่ธรรมดาสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับเสน่ห์ที่ผมพูดไปแล้วกล่าวไปแล้วทั้งหมดจะเกิดขึ้นอย่างทวีคูณเป็นสองเท่าเป็นอย่างน้อยหรือมากกว่านั้นรับไว้เลยนะ Double Check วันนี้เกิดขึ้นแล้วนะพลังงานเสริมกำลังกันระหว่างไพ่สองสำรับ High Priestess ออกสองใบไม่ธรรมดาคุณมีเสน่ห์ล้นเหลือเลยรับไว้นะครับไปกันต่อขออีกสักใบสิครับกำลังลุ้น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 ขออีกหนึ่งใบพอละวันนี้ โอ้โหสองดาบอาจจะต้องขยายสักหน่อยคุณจะมีตัวเลือกที่มากขึ้นนะครับสองดาบไม่ใช่ไม่ดีแต่บางทีมันจะต้องมีเหตุการณ์ใดๆเข้ามาให้คุณตัดสินใจซ้ายหรือขวาหนึ่งหรือสองรักพี่เสียดายน้องอะไรแบบนี้เดี๋ยวขอขยายสองดาบหน่อยสิมันจะเป็นเรื่องอะไร อ่าไม่ต้องกลัวสองดาบนะ โอ้โหสบายใจได้รู้ละเอ็นดูเลยหกเหรียญ Six of Pentacles คุณจะประสบความสำเร็จตามวาสนาของคุณและคุณจะมีตัวเลือกดีๆเข้ามาเยอะแยะสอดคล้องกับเจ็ดถ้วยตอนแรกแล้วก็ไพ่ดีๆทั้งหลายคุณจะมีเหลือกินเหลือใช้จนถึงขั้นที่เรียกว่าสามารถไปทำบุญทำกุศลได้คุณจะได้เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับหกเหรียญนะครับมีโอกาสทำบุญทำกุศลเป็นผู้ให้ช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสกว่าแบบนี้และเป็นได้ทั้งผู้รับหมายถึงคุณจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนแวดล้อมที่เกี่ยวข้องเช่นกันใบนี้ดีเป็นได้ทั้งผู้ให้และผู้รับคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามามากมายจนเลือกไม่ถูกจนต้องเกิดการตัดสินใจเกิดขึ้นสองดาบคุณไม่ต้องกลัวรู้ละ จะมีโอกาสดีๆเข้ามาจนเลือกไม่ถูกนั่นเองนะครับอ่ะอีกสักใบ ส่งท้ายไหนๆก็ไหนๆเปิดแล้ว <laughs> ลุ้นไปด้วยกันรับโชคดีไปด้วยกัน โอ้โห พอละ สรุปที่ใบนี้พอเลยหนึ่งถ้วย Ace of Cups ความสัมพันธ์ใหม่ๆมิตรใหม่สิ่งดีๆในความสัมพันธ์จุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่คู่รักใหม่คนรักใหม่ได้หมดแล้วอย่าลืมวันนี้มีทั้งหนึ่งถ้วยมีทั้งสองถ้วยสองถ้วยไปไหนแล้วเดี๋ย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 ว นี่ สองถ้วยอยู่นี่ หนึ่งถ้วยสองถ้วย Hierophant อ่า สิบเหรียญอีก ราชินีเหรียญอีก การงานการเงินความรักอุดมสมบูรณ์มากแล้วแต่วาสนากุศลผลบุญที่ทำมาเลยนะครับทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยทำดีได้ดีคิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นขอให้สมหวังนะครับโอเคคลิปยังไม่จบนะเดี๋ยวแถมอีกหนึ่งใบเป็นใบสรุปเพื่อที่จะสรุปของสรุปอีกทีว่าวันพรุ่งนี้วันถัดๆไปคุณจะได้เจอสิ่งใดหรือจะมีสิ่งใดเข้ามาชักนำพาคุณไปในทิศทางใดในวันพรุ่งนี้นะครับ หนึ่งใบสรุปแถมให้สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ โอ้โหหนึ่งดาบไม่ธรรมดาแม้แต่ใบสรุปยังเป็น โชคดีสองเท่าวันนี้หนึ่งดาบออกสองรอบถูกไม่ถูกจำได้ว่ามีหนึ่งดาบอ่าใช่นี่ไงเจอละ วันนี้หนึ่งดาบก็ออกสองรอบความตั้งใจของคุณจะสำลิดผลนะครับจากที่ดูมาทั้งหมดวันนี้ดวงดีมากๆแล้วแถมใบสรุปส่งท้ายยังบ่งบอกว่าวันพรุ่งนี้และวันถัดๆไปของคุณจะเป็นความโชคดีที่มาจากความตั้งใจจริงซื่อสัตย์สุจริตตั้งใจจริงมั่นคงในสิ่งที่ตั้งใจไว้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จดวงดี สองสาม เท่ารับไว้เลยนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ